มาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับนี่คลิปการแสดงของน้องต้นข้าวนะครับเปิดด้วยเพลง ล้นเกล้าเผ่าไทย วงสอนบอลโชว์ที่บางคูรัฐจังหวัดนนทบุรี
ล้นเกล้า เผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติขออภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพรฟ้า ชาวประชายากจนทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นนา ถึงว่าป่าดงหรือใครพงส่องสู่ ดันดน ผิวกายมองมนแดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ส่งแผ่ เมตตา ให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ขอแสงเรื่องรองผุดพองดังร่มโพใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานามไกล
ร้องมาแล้วครับ
ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี ไม่มีสิ่งใดเหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นคนยิ่งพักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยแห่นหัว ยิ่งกว่าดวงชีวิต แม้ใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าธุลี ขอพลีชีพแทน
จบแล้วนะครับด้วยเพลงล้นเกล้าเผ่าไทยนะครับ
ขอบคุณ
นี่มีการโชว์ของแดนเซอร์นะครับ
สวัสดีค่ะ
พญานาคด้วยครับ นี่เป็นการโชว์ถือว่าสุดปังเลยนะครับ
บางบัวทองจ๋า โอ้โห อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งขอเสียงไมค์ในหูลง ขอบคุณค่ะ บางบัวทองจ๋า โอ้โหน่ารัก ปลื้มใจจังเลยค่ะเป็นเวลากี่ตีแล้วเนี่ยโอ้ยังไม่ดึกเท่าไหร่เลย ยังมีแรงอยู่เนาะ ง่วงหรือยังจ๊ะ ไม่ง่วงยังนะยังนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหนูร้องไปเรื่อยๆอ่ะถึงเพลงกลางๆอ่ะแล้วเงียบไปอ่ะไม่ช่วยหนูร้องอันนี้แสดงว่าง่วงยัง ยังแค่หาเฉยๆ <laughs> มารอดูใครคะเนี่ย โอ้โห อันนี้ต้นข้าวตัวจริงหรือเปล่าคะ อาจจะตัวปลอมหรือเปล่าปกติแม่หนิงค่ะอันนี้หน่อยค่ะ เรียนเชิญค่ะ แม่หนิงค่ะปกติต้นข้าวนี่เขายังไงนะคะ
อะไรนะ
ต้นข้าวนี่เขาแบบทรงผมยังไงนะคะ
ผมสั้นๆ แก้มปลาทอง
เฮ้ย จริงเหรอคะ
วันนี้สวยเลย
อะไรนะคะ
วันนี้สวยไม่มีแก้มเลย
เฮ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยแม่หนิงก็วันนี้นะคะวันนี้ผมยาวสลวย แต่ไม่รับประกันว่าพรุ่งนี้จะผมสั้นหรือเปล่านะคะ <laughs> หนูชอบให้พ่อแม่ตื่นเต้นแบบลุ้นว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมาลุคไหนไม่ดีเหรอคะดีไหมคะ ลุ้นดิ <laughs> เวลาหนูผมสั้น พ่อแม่ก็จะบอกว่าผมยาวดีกว่าลูกขอหน้าม้าด้วยหนูก็ทำตามแล้วมีหน้าม้าด้วยนะคะ พอหนูผมยาว พ่อแม่ก็จะบอกว่าผมสั้นดีกว่าลูกขอหน้าม้าด้วย เริ่มรู้แก้วแล้วอ๋อพ่อแม่ชอบหน้าม้าเดี๋ยวล็อกหน้าม้าไว้เลยปึ้ง แล้วอันนี้ตรงนี้จะยาวหรือจะสั้นช่างมัน วันไหนอยากยาวก็ไปต่อวันไหนอยากสั้นก็ตัดดีไหมคะ ดี <laughs> ลุคนี้สวยไหมจ๊ะ หนูว่ามันปิดแก้มดีนะคะถ้าสวย ขอเสียงหน่อยจ้า โอ้ยเสียงดังแสดงว่าสวยจริงคุณนิวเขาว่าหนูสวยแล้วเนี่ย คุณนิวก็ยังมองว่าหนูไม่สวยอยู่อย่างนั้นนะคะมองว่า หนูสวยน้อยกว่าแม่หนูไม่ยอม <laughs> วันนี้หนูขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณเจ้าภาพมากๆเลยนะคะที่ได้หาหนูมาร้องเพลงในวันนี้ขอบคุณพ่อแขกแม่หนิงนะคะขอบคุณมากๆเลย แล้วที่สำคัญเลยนะคะขอบคุณก็คือ โมดพี่โมดพี่โมดเมืองทองเสียงปรบมือหน่อยจ้าอยู่ตรงไหนไม่รู้นะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะที่ประสานงานให้หนูได้มาร้องเพลงในวันนี้นะคะหนูร้องเพลงหนูร้องงานแรกอะที่เมืองกาญมานะคะเสร็จแล้วหนูก็รีบปื๊ดขับรถมานี่เลยนะคะพ่อก๊อฟก็ขับรถปื๊ดมาเลย พุ่งมาเลยทันเวลาพอดีเป๊ะเลยนะคะทันได้ฟังพี่ๆร้องแป๊บหนึ่งดีใจมากๆเลยนะคะที่มีแฟนเพลงต้นข้าวมารอชมกันเยอะเลย
เอามาปกเก่าเลยอะ
ทำไมไม่มานั่งข้างไหนคะตรงนั้นอะ
แค่ปกเก่าเลยอะ
ไปยืนทำอะไรตรงนั้นคะ
เพราะมันลงไม่ได้อะ
มานั่งนี่มานั่งด้วยกันนี่เก้าอี้เต็มเลยค่ะ อะไรนะคะ เสียเงิน อ๋อคือนั่งเก้าอี้มันเสียเงินอยู่ตรงนั้นนะดีกว่าข้างๆจ้า ข้างๆยกมือหน่อยจ้า กลัวเสียเงินละจ้า <laughs> ใช่แม่บอกว่าใช่ ไม่เป็นไรดูได้เหมือนกันหมดแล้วเนาะแค่มันไม่ได้ใกล้ชิดกันเองแต่ไม่เป็นไรนะคะหนูยินดีหมดเลยได้ฟังเพลงเพราะๆพอแล้วเนาะ พ่อแม่จ๋า เสียงปรบมือดังๆไปถึงรายการดวลเพลงชิงทุนหน่อย ถ้าไม่มีรายการ ถ้าไม่มีกรรมการทุกท่านนะคะหนูก็คงไม่ได้มายืนอยู่จุดนี้แน่นอนนะคะ เพลงแรกในรายการดวลเพลงชิงทุนที่หนูลงประกวด ชื่อเพลงว่า อะไรนั่นไม้ขันหมากไม่มีนะคะ อ๋อได้ยินผิดได้ยินผิดเพลงแรกเพลง เชิญรับฟังจ้า ขออนุญาตดื่มนะ
มาแล้วดาวเรืองดาวโรยนะครับ นานๆจะได้ฟังสักทีนะฮะดาวเรืองดาวโรย เพราะมาก
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเหลืองเลือเป็นดาราหน้าปกหนังสือ เอ่ยพอเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรืองชักเลืองเรืองรองแมวจ้องแมวมองความผุดพองแพรวพราวคำเยินยอ กันเกลียวกราว เอ่ยด้วยข้าสาววิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ก็เขินจัง แต่ข้านั่งภูมิใจ ยอนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา นามดาวเรืองหรือนามแววดาวสิ้นสุดหมดสาวกลายเป็นข้าวกลับนา นามดาวเรืองดอนไอ้หนุ่มสาวมอง เงยเรียกพี่มา ดาวโร อะไรคะเนี่ยโอ้โหจิ๋วขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้โหได้ใช้แน่นอน ขอบคุณค่ะอุ้มไว้สัก3 เพลง ขอบคุณค่ะ พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา นำดาวเรืองหรือนามแววดาวสิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข้าวกลับนา นามดาวเรืองดอนไอ้หนุ่มแสวงาม เงยเรียกพี่มา ดาวโร ขอบคุณค่ะ มาเพลงเพราะๆต่ออีกสักหนึ่งบทเพลง จากนักร้องบ้านนอก จากกาญจนบุรีค่ะ
ไปฟังเพลงนี้ครับเพลงเพราะๆนะครับนักร้องบ้านนอกเพลงนี้ร้องได้แบบโอ้หวานเจี๊ยบเลยนะน้องต้นข้าวร้องครับ
ขอบคุณค่ะ เมื่อสุริยน ยังสนธยา หมู่นกกาก็บินมา สู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา สะจังป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากเจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านมา เพื่อนมันว่า ให้อาย ก่อนจากบ้านนา เพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไร จะโชคดี เมื่อสุริย ยาม สนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะหอมด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก่อนจากบ้านนาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวงไปเป็นนักร้องให้เขาลวงมันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริย ยาม สนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้จะกล่อมน้องพี่ และแฟน เพลง ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จบเลยครับนักร้องบ้านนอก น้องได้ตุ๊กตาด้วยครับ
มีตุ๊กตาทั้งสองตัว
ตัวดำๆไม่รู้ตัวอะไรครับ
ขอบคุณค่ะ ไหนใคร
มองไม่ชัดขนาดเท่าไหร่
มาจากบ้านนอกแบบต้นข้าวบ้าง
ตัวใหญ่มากครับ
ยกมือหน่อย แฟนคลับต้นข้าวก็ล้วนเป็นคนบ้านๆแบบเดียวกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ เดี๋ยวรถตกกระลูกเนี่ยขึ้นมาทำยังไง โอ้ ค่ะ ก็อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยนะคะว้าว พ่อกอล์ฟอะนะคะ พ่อหนูอะค่ะ ก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพนะคะ เพื่ออะไรรู้ไหมคะ พ่อจะได้ส่งเงินมาเรียนมาให้หนูเรียนหนังสือขอบคุณค่ะ ส่งเงินมาให้ย่าหนูนะคะ ก็พูดถึงเมื่อก่อนนะคะ พูดถึงเมื่อก่อนขอบคุณค่ะ มันก็เลยทำให้หนูนึกภาพว่า คนที่มาสู้งานนะคะ อยู่ในเมืองหลวง
ละครชีวิตมาแน่ละครชีวิต
หรือว่าตามต่างจังหวัดต่างๆนะคะ
ละครชีวิตมาแน่
เพื่อที่ เราจะได้นำเงินส่ง มาส่งกลับครอบครัวเราที่อยู่ทางบ้าน พอนึกถึงภาพนี้ได้แล้วเนี่ย หนูต้นข้าวสุปิยา ก็รู้สึก อยากมอบกำลังใจนะคะ ให้พ่อแม่แฟนเพลง ทุกท่านเลยนะคะ ที่เดินทางเข้ามาทำงานหนักนะคะ เพื่อส่งเงิน กลับไปให้ครอบครัว หนูขอส่งกำลังใจ ให้ทุกท่านด้วยบทเพลงเพลงนี้ค่ะ
มาแล้วจ้าละครชีวิตมาแล้ว เพลงนี้เพราะๆเลย
ใครร้องได้ช่วยหนูร้องด้วยนะจ๊ะ โบกมือโบกไม้หน่อยตามจังหวะเพลงนะคะ จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอนร้องดังๆจ้า มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม่มาพบพาคนไม่รู้จัก จากคนที่รักจำลามาหางานทำขอบคุณค่ะ อาบเหงื่อต่างน้ำคร่ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ ต่ำ เหนื่อยยากเท่าใด ใช้แรงแลกเงินเช้าค่ำแต่มันต้องช้ำทำมาหาได้ ไม่พอ พร้อมกันจ้า หมดแรง ตกงานบ่อยครั้งเงินซื้อข้าวยังไม่พอมันท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่เฝ้ารอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หนูขอเป็นกำลังใจ ให้กับทุกท่านเลยนะจ๊ะ
มานะครับเป็น
ขอบคุณค่ะ
ครั้งที่สองแล้วนะครับสำหรับเพลงละครชีวิตนะครับ เพลงนี้ก็ร้องไปเมื่อวันก่อนวันนี้ก็ร้องนะครับ วันนี้จะกลายเป็นเพลง signature ไปอีกหนึ่งเพลงนะครับ
หมดแรงอ่อนล้า นี่แหละนะ คนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงหลอกตกงานบ่อยครั้งเงินซื้อข้าวยังไม่พอมันท้อมันตรมเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าวกลับแดนอีสานช่วยร้องหน่อยจ้า ดังๆเลย ดังกว่านี้ได้ไหมคะ เหนื่อยยาก ไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่ เฝ้า รอ ขอเสียงคนสู้ชีวิตหน่อยจ้า
นี่ครับ วันนี้ ท่อนจบร้องได้สุดนะครับนี่
ตราบใดที่พ่อแม่ยังสู้ชีวิตอยู่นะคะให้รู้ไว้เลยว่า
ตอนจบต้องร้องแบบนี้เลยครับ สุดยอดเลยวันนี้ละครชีวิต
ต้นข้าวสุปยาอยู่ข้างๆเสมอและจะพร้
เวอร์ชั่นน้องต้นข้าวสุริยา
อมจะมอบบทเพลงและความสุขให้พ่อแม่ตลอดไปเลยจ้า พูดอะไรแบบนี้แล้วเขินนะคะเนี่ย <laughs> แบบว่าดูแบบว่า กอดกอดมากเลยค่ะรักมาก เดี๋ยวพ่อแม่จ๋า หนูมี คอนเซปต์ใหม่นะคะ ของแฟนต้นข้าวนะคะมาฝาก แฟนเพลงต้นข้าวตัวจริง
วันนี้ก็ร้องสุดมาก
ต้องทำแบบนี้ค่ะ ต้องท่อง3ประโยคนี้ให้ได้ ช่วยกันจำนะคะพ่อแม่ทางบ้านด้วยนะคะ แล้วหนูพูดให้ฟังนะคะ พร้อมนะคะฟังให้ดีนะคะ แฟนเพลงต้นข้าว ต้อง ยิ้มบ่อยๆพูดเพราะๆไม่ทะเลาะกับใคร โอเคไหมคะยิ้มบ่อยๆพูดเพราะๆไม่ทะเลาะกับใคร จำได้ยังคะ พร้อมกันจ้า ยิ้มบ่อยๆพูดเพราะๆไม่ทะเลาะกับใคร อีกทีหนึ่งได้ไหมคะอีกทีหนึ่ง คอนเซปต์ใหม่อีกทีหนึ่งด้านนอกเข้าร่วมด้วยช่วยกันนะคะ พูดบ่อยไม่ใช่พูดบ่อยๆพูดบ่อยๆยิ้มเพราะๆไม่เอาโอ้ไม่ใช่ สลับกันเอาใหม่เอาใหม่ ยิ้มบ่อยๆพูดเพราะๆจำให้ดีนะคะจำให้ดีนะ ต้องเอาไว้ใช้นะคะเดี๋ยวคุณครูมาตรวจถ้าใครท่องไม่ได้เจอไม่เรียวนะจ๊ะ คุณนิว
เดี๋ยวไปพบกับ EP 2 นะครับ
โอเคจ้าเดี๋ยวมาขยับจังหวะเร็วๆกันสักนิดนึงนะคะ
วันนี้ EP 1 ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ